สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูโอนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยของหนูน้อยตาวิเศษนะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของขยะค่ะ อ่า ประโยชน์และโทษของขยะนะคะ ขยะบางชนิดอาจจะมีประโยชน์สามารถนำไปใช้ใหม่ได้นะคะ หรืออาจนำมาทำประโยชน์อย่างอื่น เช่น ทำปุ๋ยขายเป็นรายได้เสริม หรือทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่นของเล่นรีไซเคิลนะคะเด็กๆ มาฟังประโยชน์ของขยะกันก่อนเลยค่ะ
ประโยชน์ของขยะเด็กๆขาขยะบางชนิดสามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะแต่ไม่ใช่ขยะทุกชนิดจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดนะคะ
ฟังหลายครั้งนะคะ
เช่น ขยะเปียกสามารถนำกลับมาใช้ทำเป็นปุ๋ยเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ค่ะ ส่วนกล่องนมที่เด็กๆดื่มแล้วสามารถนำมารีไซเคิลเพื่อประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆได้เช่นเดียวกันค่ะ
ต่อไปนะคะ โทษของขยะ มาดูกันเลย
ทำไมต้องแยกขยะ ขยะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงและพาหะของโรค เชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมากับขยะมูลฝอย มีโอกาสที่จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นได้ เพราะขยะมูลฝอยมีทั้งความชื้นและสารอินทรีย์ที่จุลินทรีย์ใช้เป็นอาหาร จะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวัน หนู และแมลงสาบ ซึ่งเป็นพาหะนำโรคมาสู่คน ขยะเป็นบ่อเกิดของโรค เสี่ยงต่อสุขภาพ การกำจัดขยะมูลฝอยไม่ดี หรือปล่อยปละละเลยทำให้มีขยะมูลฝอยเหลือทิ้งค้างไว้ในชุมชน เป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคต่างๆ เช่น ตับอักเสบ เชื้อไทฟอยด์ โรคทางเดินอาหาร เป็นต้น ขยะก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ ดิน และอากาศ หากปล่อยทิ้งค้างไว้ในพื้นที่ของชุมชน จะส่งกลิ่นเหม็น มีสารพิษซึมลงดิน เมื่อฝนตกลงมาจะไหลชะนำความสกปรก เชื้อโรค สารพิษจากขยะไหลลงสู่แหล่งน้ำ และถ้ามีการเผาขยะมูลฝอยกลางแจ้ง ควันที่มีสารพิษจากขยะจะทำให้คุณภาพของอากาศเสีย ขยะก่อให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจ ขยะมูลฝอยปริมาณมากๆ ย่อมต้องสิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ การบ้านนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนบอกประโยชน์และโทษของขยะค่ะ ประโยชน์ก็อย่างเช่น เด็กๆนำขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้วนำไปปลูกต้นไม้ หรือบางคนอาจจะใช้ขวดน้ำเอาไปล้างแล้วก็ทำไมคะ เอาไปใส่เป็นกระปุกออมสินก็ได้ ส่วนโทษนะคะ เมื่อกี้ฟังแล้วเป็นไงคะ น่ากลัวไหมคะ เป็นทั้งโทษทางอากาศ ทางดิน ทางน้ำก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดฝนมันช้าลงมา น้ำที่เป็นสารเคมีก็จะไหลลงสู่ทำไมคะ แหล่งน้ำลำคลองก็ทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษได้นะคะ เด็กลองบอกมาสักหนึ่งอย่างเช่น การทิ้งขยะไม่ถูกที่ก็จะทำให้ส่งกลิ่นเหม็น นี่ก็คือโทษของขยะเหมือนกันนะคะ ครูรอชมคลิปวิดีโอเด็กๆมาพูดคุยให้ครูโอฟังกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ รอชมคลิปอยู่นะคะ บ๊ายบาย